วัน
ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่สวมหน้ากากอนามัยใส่หมวกแก๊ปและแว่นตาดำเดินทางจากตรวจคนเข้าเมืองอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายไปขึ้นรถตู้เพื่อเดินทางไปท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายขึ้นเครื่องบินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครแต่ละคนอยู่ในสภาพที่อิดโรย
นี้พบกับผมนะช่อง ใหม่ ท็อปนะ ใหม่ท็อป วันนี้ผมมีของเล่นมาให้ดูเอ้ย ตอนนี้เขากำลังฮิตกันมาก
ต่อกันที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังสินค้าในเขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรีช่วงกลางดึกภายในโกดังเก็บสินค้าจำพวกน้ำมันพืชเครื่องดื่มชูกำลังและอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้อย่างยากลำบากเนื่องจากว่าวัสดุส่วนใหญ่เป็นกล่องกระดาษตั้งซ้อนทับกันจำนวนมากผ่านไป40
นะครับ เขาเรียกว่า hand spinner เราดูความเร็วของมันนะแป๊บนึงนะ
นาทีจึงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้พนักงานรักษาความปลอดภัยเล่าว่าได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นก่อนที่จะมีเปลวไฟลุกไหม้ที่เคาน์เตอร์แล้วลุกลามไปที่สินค้าในโกดังตำรวจสันนิษฐานเบื้องต้นว่าสาเหตุเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ตำรวจสภ.เมืองตากตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะชนกันบริเวณถนนจรดพุทธีทองอำเภอเมืองตากพบรถกระบะสีเงินตกอยู่ที่ร่องถนนข้างทางมีผู้นั่งมาในรถเป็นชายบาดเจ็บหัวไหล่หลุดใกล้กันพบหญิงวัย57 ปีถูกรถชนบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งช่วยกันปั๊มหัวใจแต่ไม่อาจช่วยชีวิตเอาไว้ได้
เขาบอกว่าลูกหมุนตัวเนี้ยลื่นมากซื้อมา 20 บาท ดีกว่าเราไปซื้อแพงๆ
คนขับรถคู่กรณีให้การว่าขณะขับรถจะนำไก่สดแช่เย็นไปส่งให้กับลูกค้าได้มีสุนัขวิ่งตัดหน้าทำให้เขาตกใจจึงหักหลบมาชนท้ายรถกระบะที่อยู่ช่องทางด้านซ้ายจนเสียหลักพุ่งไปชนผู้ตายซึ่งยืนอยู่ริมถนนหน้าบ้านส่วนรถของตนก็เสียหลักพุ่งไปชนบ้านของชาวบ้านที่อยู่ข้างทาง
แต่แพงๆที่มันนั้นอย่างลืมก็เพราะว่ามันนาน อันนี้เดี๋ยวดู เดี๋ยวผมเล่นท่าท่าหนึ่ง ท่านี้ทุกคนต้องฝึกนะครับ
ส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรเกิดอุบัติเหตุทัวร์โดยสารทางอากาศ2ชั้นสายแม่สอดตราดเสียหลักตกถนนเมื่อช่วงเช้ามืดบนถนนพหลโยธินตำบลธรรมรงค์อำเภอเมืองคนขับรถทัวร์ให้การว่าขณะที่ขับรถมาถึงที่เกิดเหตุได้มีรถปูนขับเบียดเข้ามาจนตนจึงตัดสินใจหักรถหลบทำให้เสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทางจำนวน3ต้นก่อนที่จะถลายตกร่องกลางถนนเคราะห์ดีที่มีผู้โดยสารเพียง 16 คนนั้น
เราดูเด้งๆกันเนี่ย เด้งๆ นี่ได้ยังไง ดูความเร็วกันอีกรอบ ผมขอฝากไว้แค่นี้กับ hand spinner นะครับ
บาดเจ็บฟกช้ำตามร่างกายเพียงเล็ก
ขอฝากไว้แค่นี้กับ hand spinner นะครับ
น้อยไม่มีผู้บาดเจ็บศีรษะแตก4 คน
กด ไลค์ด้วย บ๊ายบาย
ช่วงนี้